สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอเปลี่ยนแบรนด์บ้างนะคะ วันนี้น้อยหยกจะพามารับชมกับคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi New Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที สี่ ดับเบิลยู ดี Elite Edition ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง จดใช้งานปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ คันนี้เนาะลูกค้าได้มาพร้อมกับเป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ส่วนตัวชอบสีขาวมุกของตัวอ่าปาเจโร่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยเนาะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาสีดำเงาแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ตัวไฟหน้าเนาะแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นอ่าที่ทำความสะอาดไฟหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ มีน้ำพ่นเนาะถ้าเวลาเปิดนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ รวมไปถึงตัวด้านหน้าของเขานะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะกล้องหน้ามีมาให้นะคะ ตรงกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ ลูกค้าตัวรถของเขาคือหล่อมากๆนะคะไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะอ่าตัวแล้วก็ตัวแม็กขอบสิบแปดนะคะ แบบนี้ออกโรงงานเลยนะคะ ทางด้านของตัวกระจกกันบ้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแบบนี้นะคะ ด้านล่างเขาก็จะมีเป็นตัวกล้องมองให้แบบนี้เนาะ กล้องมีให้รอบคันเลยนะคะ ที่จะเปิดตัวนี้เป็นโครเมียมทั้งคันค่ะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เริ่มกันจากที่ทางด้านของตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้สีบานแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า มีการลื่นถลายการลื่นสะบัดนะคะ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันค่ะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start เนาะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ในตัวนะคะ อ่ะก็มี Cruise Control ให้ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ Paddle Shift สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้นะคะ ทางด้านของเรือนไมล์ค่ะ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว Air Auto นะคะ ก็ ด้านหน้าเขาก็จะมีที่ชาร์จแบตต่างๆให้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวขับสี่นั่นเองนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วให้สองช่องนะคะ แล้วก็มีเบรกมือให้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมเนาะอย่างที่หยกได้แจ้งไปนะคะ เปิดเข้ามาภาย ในรถของเขานะคะ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตัวเบาะคือแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เดินด้ายสีขาวมีพรมสีน้ำตาลนะคะ เข้ากับตัวรถแบบนี้ให้ทั้งคันนะคะอ่าแล้วก็จะมีจอกรางแบบนี้นะคะ รวมไปถึงตัวเพดานนะคะเกลี้ยงๆแบบนี้เช่นกันค่ะ ตัวแอร์ราวก็มีรอบคันนะคะ ดอกยางของเขาแน่น ๆ แบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าไมล์เขาขับไปแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวขับสี่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะกล้องมองหลังก็มีให้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่ตัวด้วยกันนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่เปิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะอ่าแล้วก็ตัวเบาะของเขาก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถพับระนาบแนวเดียวกันได้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะแอร์ราวก็มีให้รอบคันเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูหัวน็อตของเขาคือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะคะ ก็อ่าตัวรถคือสวยงามมากๆนะคะ สีรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อวานนี้เองนะคะ ลูกค้า นี่นะคะฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถกันหน้างานได้เลยนะคะโทรสายโดยตรงค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ